นาโนไฟแนนซ์2นาโนไฟแนนซ์2ความฉลาดทางการเงินคือเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงิน ความฉลาดทางการเงินคือเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงิน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคำถามที่อินบ็อกซ์หลังไมค์ มามากที่สุดคือคำถามว่านาโนไฟแนนซ์เริ่มกู้ได้หรือยังและอยากกู้นาโนไฟแนนซ์ต้องทำอย่างไรเมื่อถามต่อว่าทำไมร้อนใจจัง ทำไมอยากกู้จังคำตอบ2กลุ่มใหญ่ๆที่ได้ก็คือ 1 อยากได้เงินไปหมุนกิจการและ 2 ไม่มีสลิปเงินเดือนกู้สถาบันการเงินไม่ได้ สิ่งแรกที่ผมต้องบอกก่อนก็คือจากข้อมูลที่ได้รับรู้รับทราบนั้นสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์คิดอัตราดอกเบี้ย 36% ต่อปีในวงเงินกู้ไม่เกิน 100,000 บาท ซึ่งถือว่าสูงมากแต่ก็ยังดีกว่าดอกเบี้ยหนี้นอกระบบดังนั้นหากจะกู้ไปใช้หมุนเวียนกิจการก็ต้องมั่นใจว่าผลตอบแทนของกิจการนั้นสูงกว่าดอกเบี้ยจ่ายที่จริงต้องมากกว่าดอกเบี้ยจ่ายพอสมควรด้วยไม่งั้นเราเองก็ไม่ได้อะไรเลยพูดให้ง่าย ธุรกิจต้องมีกำไรเกิน 36% ไม่งั้นทำไปแล้วดอกเบี้ยกินตาย ส่วนประเด็นที่2ที่ว่าไม่มีสลิปเงินเดือนนั้นต้องบอกว่าก็ยังพอกู้สถาบันทางการเงินหรือธนาคารทั่วไปได้เพียงแต่คุณอาจต้องใช้ความพยายามและเดินเข้าไปคุยกับธนาคารหน่อยคนที่ไม่มีสลิปเงินเดือนกู้เงินธนาคารกันได้ เยอะแยะไปเพราะบางแห่งก็อาจขอดูหลักฐานการชำระภาษีบางแห่งก็อาจขอดูหลักฐานรายได้อื่นๆแทนสำคัญคือถ้าหากต้องการเงินหมุนเวียนกิจการจริงต้องขยันและขวนขวายเข้าไปพูดคุยเพื่อ ประโยชน์ของกิจการคุณเอง อย่างไรก็ดีเชื่อว่าหลายคนไม่ได้กู้นาโนไฟแนนซ์ไปเพื่อหมุนกิจการแต่เพียง เพื่อหมุนชีวิตตัวเองแบบนี้ต้องบอกเลยครับว่าอันตรายมากเพราะการกู้ยืมเพื่อการกินอยู่ใช้จ่ายที่มีต้นทุนเงิน ทุนถึง 36% นั้นถือว่าสาหัสสากรรจ์มากๆเพราะด้วยอัตราดอกเบี้ยนี้คุณต้องจ่ายเงินคืนต้นบวกดอกเป็น2เท่าภายในระยะเวลา2ปีกู้มา100บาทครบ2ปีต้องจ่าย200บาทซึ่งถือว่าสูงมากดังนั้นถ้าคิดจะกู้นาโนไฟแนนซ์เพื่อการบริโภคผมว่าอย่าทำเลยครับเพราะมันจะยิ่งทำให้ชีวิตแย่ลงไปกว่าเดิมอีก ถ้าเป็นหนี้วิธีแก้หนี้มี2วิธีคือลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้การกู้เงินมากินอยู่ใช้จ่ายช่วย ได้แค่ เติมเงินเข้าในกระเป๋าเท่านั้น และถ้าเงินกู้ยืมที่เข้ามาหมุนเวียนในระบบนั้นดอกเบี้ยสูงมากๆ งานนี้ไม่ต่างอะไรกับ ผูกเชือกรัดคอตัวเองแน่นอน คิดและวางแผนกันให้ดีๆ ก่อนกู้นาโนไฟแนนซ์ ครับ